คุณครูครับคุณครู คุณครูต้อยครับครูต้อยครูเพนครับมาเร็วๆเด็กวันนี้ ปอปานแม่ไปต่างประเทศยังไม่กลับมา
มาเนี่ยหาคุณครูก็ได้
หาคุณครูก็ได้หาคุณครูก็ได้นะครับหาคุณครูก็ได้ไม่เป็นไร พร้อม อ้าวกราบครับกราบลงไป อ้าว ยื่นดอกไม้คุณแม่
นี่หุ่นท่าแม่อีกแล้ว
นะลองหอมดูที่หอมแก้มแม่ใครที่มีแม่หอมแก้มแม่เป็นไหม คนไหนจะหอมคนไหนจะหอม